I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
เล่นทั้งวัน
เอาให้มันลงปะเอาให้แต้มมันลงลดปะ
เออ
เอ้ยอยากูดิบ Kirito มา
ทำไมวะ
กูจะปั้น Kirito
ตอนนี้ไม่ทันไล่ไอ้เหี้ย
อ่ะ
มันจะจบซีซั่นแล้วใช่ไหม
เอาถ้าจบปุ๊บมันก็จะรีเป็นใหม่ทุกคนเลยอะศูนย์ใหม่เลยอะ
อืม
หารปะ
ไม่มันจะรี ก็รีแล้วเต็ม แต่ก็ไม่ทันอยู่ดีอะ
เฮ้ยกูซูมไม่โดนคีฟได้ไงวะ
ไม่หมายถึงว่ามันจะรีกลับมาพี่แบบกากสุดทุกคนเลยปะ
ไม่รู้อะ
ไม่น่าทุกคน
เฮ้ยซาต้าหาย
หาร
เหมือนอันดับ10เนี่ยแต้มมันก็สมมติ10,000ใช่ไหม
อืม
ก็น่าจะลดเหลือสัก4,000 5 4,000 3,000
นี่ไงล่ะเอาไป1 เม็ดไอ้เหี้ยมันเบาจังวะมันต้องใช้รูนคีอยู่ไหมเนี่ย
โจโจมานี่ เคลียร์กลางเลย
เป็นงานครับ
เฮ้ยมันตีคีฟแล้วคีฟรีไอ้สัตว์
ดี
มันต้องมีคนบ้านไหนเนี่ย
โจอัพหนึ่งนำมาเนี่ยโจ
อัพ1อยู่ไอเบสมึงก็ใจเย็นดิ ก็มันต้องอัพ5เป็น
นี่ไง
เก็ตบัตร มาเฟิร์สแบบเอฟมันฟาร์มจบบนนะเว้ย
หนึ่งนำอัพหนึ่งนำ
หรือล่างวะ
นะแล้วแต่
จบล่างวะ
ไอ้เหี้ยเกือบชิบหายแล้วกูโอ้ย
เฮ้ยฟิก
โอเคตาย ปล่อยเลย ไม่เกี่ยว
เฮ้ยซาต้าอยู่บนด้วย
โดนใครก็ไม่รู้เนี่ย
อยู่ไหนวะ โอ้ยไอ้เหี้ยเป็นมีน่า
โอ้ยเหี้ย
โจ อ้าว แตก ไอ้เหี้ยโซโล่แม่งกันสวย ป่วยแม่งเป็นมีน่าไอ้ที่เอาผมใส่สุดเลย
โจ
ไม่โดนคุยอะไร
นี่ไง
ตันตันตัน
กูยิงอยู่โนโอ้ยมีคนมามีคนมาซาต้ามาโน
โอ้ฝันดีครับน้องไอ้เหี้ย
ลิกเตอร์ด้วยลิกเตอร์ด้วย
โชคดีราตรีสวัสดิ์ เอ้า
โอโตโร่แตก
ไหนเปิดดาร์กเลยไอ้เหี้ยเปิดมังกรเลย
ไม่เป็นไร เลทเกมเลทเกมเหมือนเดิม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เลทเกมเหมือนเดิมเลทเกมเหมือนเดิม
เล่นเกมเหมือนเดิมโอ้โหโดนลุมเย็ดโอ้
เลทเกมเหมือนเดิมจำไว้
โอ้ยเชี่ยกูไม่ได้ยิงวิปไอ้สัตว์กูไปยิงไอ้เหี้ยนั่นแหละ กูดิ
อย่ามาหัวเราะในวันที่กูเอาฮา
กู
เพราะมึงจะเสียน้ำตาวันที่กูเอาจริง
เอออย่ามา
แค่นี้แหละ อย่ามาหัวเราะวันที่กูเอาฮา
บอกว่าในวันที่กู แล้วมึงก็จะเสียน้ำตา
วันที่กูเอาจริง
ในวันที่กูทิ้งมึงเนี่ย นี่
หมายถึงนุ่น
หมายถึงนุกนุ่นนั่นแหละ
เจนโตโร่
เวทปะเนี่ย
ไอ้
โอเค
ไอ้เหี้ย
ไหวปะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปนะ
อืม
มีซาต้าด้วยนะไหนมีซาต้าด้วย
ไปหน่อยเพื่อน
โอเคโอเค
เนี่ยมันลุมเยอะจังวะ
เย็ดแม่
มึงก็กิ้งหลบเนาะ
นี่ล่ะไอ้เหี้ย โดนไปโดนไปโจขอนัดนึงโอ๊ะ
ไม่โดนว่ะ ไม่มันกิ้งหน้า
เฮ้ยมันกิ้ง
เนี่ย
นะ
ลิกเตอร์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 
มึงยอมเหรอ เธอมาเพื่อน เข้าไอ้โจกันเลย ตันให้ตันให้หนึ่งทีโอ้ยโจ ทำทำไมอ่ะโจทำทำไม
โอ้
สลันนะ ไอ้เหี้ย
โจทำทำไม
อัพ
เว้ย
อะโจ
1,000 เนี่ยไอ้เหี้ยถ้าสองคูดาวช้าชิบหาย
ไอโจทำทำไมอ่ะ
โอ้โหมันกิ้งพอดีเลยไอ้เหี้ย
เนี่ย น่าไปซูมไปอูไว้ใช่ไหมซูมติ๊กเตอร์ไม่ง
โจทำทำไมอะโจ เปี้ยง เหม็นป่าเปี้ยง โอเค
โอ้ยตัวโลมาช่วย
ไอ้เหี้ยตอโร่
ส้มไว้เนี่ย
ไปละไอ้สัตว์ กูไปละแค่นี้แหละ
กูเนี่ยไปละไม่อยากเล่นละไอ้เหี้ยให้ซูมไม่โดนเลย
ไปละ คลิปกูไม่ได้
เฮ้ย ชิปหายแล้วกูโดนล้านแน่เลยไม่มีสนิทเว้ย
โตโร่โตโร่ค้ำอยู่โตโร่ค้ำอยู่โตโร่โตโร่มงไป เฮ้ยเข้าบู
ไปดิ
ไปเร็ว เดินน้ำ
เดินนำเหรอ
ใช่จมเดินน้ำ
ไอ
ปิดอยู่ปิดอยู่หาอยู่หาอยู่
เอาเร็วเร็วใส่ใส่ใส่เอ็ม
ดิ
นี่ไง
จีช่วยเอ็มจีช่วย
ยิง
มาดิ
ล็อกตีนต่อไอ้น้อง
เล่นเลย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 
มาดิ
เฮ้ยซาต้าขึ้นนะ
ประสบการณ์เล่นอาเลนมามากกว่า50ปี
อย่ามา หัวเราะวันที่กูเอาฮา
มันขึ้นไปตรงไหนเนี่ย
อย่ามาหัวเราะวันที่กู
นี่
เล่นแบบกูเล่นโทนแบบไอ้เหี้ยนั่นดีกว่า มาโดแพง
แบบใครอะ
โอ้โห
มาโดแพง
นี่ไงไอ้กูบอกแล้วว่าซาต้าขึ้นโอ้
เหี้ย
ได้
เชี่ยเชี่ยซาต้า
ไปละ
มาเลย
บินแตกหมดเลยนะเนี่ย ว่าละ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมาดิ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 
วิ่งหนี มึงก็ของเล่นเยอะเหมือนกันนะเพื่อน โอ้ยเชี่ยถ้าอันตีเบสออกนะไอ้สัตว์
โอ้ย นี่ไงโอ้ยแข็ง
ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา
แข็ง เฮียกูไม่รู้ว่ามันมีแข็งไอ้สัตว์กูหันไปสวนนะดิ โอ้นี่กูเดา
โดนเลยตายไว้ น่าโดนซาต้าโดน
โดนไวโอ
ซาต้าเต็มคอมโบ
ต่อตา ต่อหน้าต่อตากูเลย
ไอ้เหี้ยโหไอ้เหี้ยแทนที่มึงจะหันไปยิงให้กูอีกนัดหนึ่งไอ้สัตว์มันก็ตายละ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูก็โดนอีกนัดหนึ่งมากูก็นอนกองข้างมึงอะเมื่อกี้
โห
โยนชิบหายเลย
ไหวอยู่ไหวอยู่เราเลทเกมเราเลทเกม
ของจริงชีวิตจริงคือไม่เคยเล่นอย่างนี้เลยนะเว้ย
นี่รวยอยู่คนเดียวเลย
เลดเทมเอ้ยนี่ไงล่ะ
ไอ้เหี้ยมัน6-0เลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
มึงห้าวเกินไง
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
ทันไหมวะ
เดี๋ยวเราส่วนทีเดียวป้อมแตกหมดอะกัน
เอ้ยมันแทงป้อมตายนะอ๋อไม่ตายว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่กูซูมไม่โดนเลยว่ะไอ้เหี้ยคนหนัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงก็1-3 ไปไอ้สัตว์
ต้องเล่น เออ
แต่มึงไม่มีรูน
ก็บอกแล้วว่าอย่าหัวเราะวันที่กูเอาฮา
เดี๋ยวมึงโดนซูม
มึงจะเสียน้ำตาวันที่กูเอาจริง
เดี๋ยวมึง ไอ้เหี้ยไม่อยากเอาจริงว่ะเดี๋ยวแม่งมันแตกตี้ว่ะ
หมายถึงเขาเหรอ
มันเราอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวนอนเดี๋ยวได้นอนละไอ้เหี้ยหัวร้อนไอ้สัตว์มึงดูดิ
มาอยู่โจ โจฮาราจูกุ
เออ เอามึนนี่เลกเตอร์มึน
โฮราจูกุ
กูว่าน่าจะได้กลางสวนอยู่มั้ง เบสมันลงไปปิดมึงอ่ะ
มีหน้ามีหน้าเอวขวามีหน้าเอวขวา
โอ้โหเต็มกราฟ
โจฮาราจูกุมาช่วยอยู่โจฮาราจูกุ
ไอ้เหี้ยซาต้ามันเป็น
ใช่มันเป็นเพื่อน
นี่ไม่ตายวะ
โจฮาราจูกุโจฮาราจูกุโจฮาราจูกุ
เออเอาดี
มาละมาละ
เพชร
ถึงเวลาของเราแล้ว8 นาทีถึง
จะซูมล้านไอ้เหี้ยมัน
อืม
ได้มูลากูฆ่าได้ทุกคนแค่นี้แหละ
ซูมได้นิดเดียว ไม่รู้อะมึงเอาตัวรอดเองนะมึงไม่ยอมให้กูได้คิวอะ
ไปละ เป็น Kirito แล้วนะเว้ย
โอ้ยเหี้ย
นี่ไงล่ะโดนโอ้โห1,700เลยเหรอ
ว่าจะแบก จะแบกยังไง
นี่ไงล่ะ โดนไป2 นัด นี่ carry เช็คพุ่มไอ้สัตว์ carry ลวงยากกูอะ
เฮลี่เช็คพุ่มแล้วก็เตะ
<laughs> แล้วก็เหี้ยไม่อยากเล่นแล้วว่ะ
โจฮาราจูกุ
โอ้ย เปิดแล้วน้อง
อุ้ย carry ลวงยาก
โอ้กูโดนเฮียอะไรนะ
โอ้โหแม่งจะตายแล้วเอากิ้งหน้าอุ้ยกูก็ไม่กล้าสวนมันนะ
โอ้ย
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่
เราเอาฮานะเนี่ยแบบไม่ใช่ใช้เหี้ยอะไรเนี่ย ปล่อยเบอร์ ไม่สกอร์ยังเสมอ
เฮ้ยซ้าย
เฮ้ย
มีหน้านะเว้ยซ้าย นี่ไงมีหน้า
โยนชิบหายเลยเนี่ย จะต้องใช้โหมดเงียบก่อนโหมดเงียบเอาจริง
หืม
<laughs> โหมดเงียบเอาจริง
นั้นใช้กับลิง อันนั้นใช้กับลิง
ไอ้เหี้ยโหมดเงียบเอาจริงใช่ป่ะพี่เล้งก็เอาไม่อยู่ไอ้สัตว์วันนั้นอ่ะ7 ตาติดปะวะหรือ5หรือ7วะวันนั้นอ่ะ
เอาเรื่องอยู่
น้อง
น้องเขาเล่นกันไปหมดอ่ะไอ้ริวมาบอกกูเอง
เออได้ได้ไอ้เหี้ยซาต้าโดนแน่นะดิมาดิ
เนี่ยรอกูได้ดาบแดงก่อนนะ
ไม่ถึง
มึงเตรียมตัว
เฮียโตโร่กูไม่กลัว
ไอ้เหี้ยซาต้าดักบิน
ตาย
มีหน้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยต้าดักบินแน่เลย เปิดแม่งเลย
เฮ้ย นี่ไงล่ะ
นี่ไงโจ แล้วไอ้เหี้ยไวโอเหี้ยอะไรเนี่ยโคตรห้าวเลย
เฮ้ยดูไอโอโอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
นี่ไง
ไหลไหล
กูก็ไหลกูก็ไหล กูไหล
ตาตาบินกูละตาตาบินกูละไอ้สัส
นะไอ้สัส
เฮียแม่งบินกูไอ้สัตว์ไอ้เบสไอ้
รู้แล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะ ไอ้เฮีย
เล่น
เอ้าเหี้ย
กูต้อง
ซาต้า
เอ้า
เล่นบ้างไอ้เฮียซาตาไม่ได้
นี่กูเล่นซาต้าป่า
เล่นชู้อ่ะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวกูเล่นเอลสู่กลางเหมือนเดิม
นะ อัพเต็มหนึ่งไงเอลสูกลางอะไม่อัพอันตีด้วย
อย่ามาหัวเราะวันนี้กูเอาฮา
ไอ้เบสให้กูเมียนตีเถอะขนาดเมียนตีมึงไม่เห็นเนาะ05เนี่ย
เอาวิ่งไวดิเร็วสูงเท้าวิ่งไวเท้าลม นี่แหละ ออก
ก็ต้องยิงตอดมันวะ
บูมติ๊ก ออกบูมติ๊กจะได้ยิงแรงๆ
ไม่ใช่อะไร
นี่ไม่ได้ดาบแดงเลยอะถ้ามีดาบแดงกูว่ากูเอาเรื่องอยู่อ๋อ โอ้โหเงินกูลองโหลไอ้สัตว์ โอ้โหยิงนัดละ1,300เนี่ย มึงเอาไปทำไมไอ้สัตว์
กูจะยิงตัวเล็กไอ้เหี้ยแล้วมึงลากบูมาใกล้กูไอ้สัตว์
กูยืนตีบูตั้งนานมึงอยู่ๆก็เดินมาตีตัวเล็ก
มึงไงลากมาใกล้กู
โอ้ยโหนยเฮียเอ้ยเจ้าชูชิบหาย
เอามาดิดูฮาราจูกุ
เดี๋ยวดิเฮียคิโตโชว์แล้วมา
ไปดิ ไอเล่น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 
ตันได้หนึ่งทีตันได้หนึ่งล้างล้างเพื่อนเลย
เออไอ้เชี่ยไอ้สัตว์เกือบไม่ทันไอ้สัตว์
เหี้ย เกือบเสียน้ำตาไหมล่ะเกือบเสียน้ำสไลด์ยิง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 
นี่ไงได้หมด
กูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ทันบิน
กูตายทุก
เหี้ย
ไม่ทันบินอ่ะ
ไฟเลย
โอ้ยเบสให้กูได้เฉิดฉายบ้าง
โคตรเท่
ไม่ไงล่ะ 7 แอดซิ
ตาย ตายทุกไฟ ไม่ดูดิ
กูไม่ได้คิวเลยยังลงด้วยฮีโร่อีกแล้วไอ้ดูทรง
บูติ๊กโจบูติ๊กไป นี่แทงป้อมได้เป็นไงหิวดาวไปดิ ถ้าเราไม่ตีป้อมนะมันจะตาย
จีจี
บอกแล้ว
เหี้ย
อย่าหัวเราวันนี้กูเอาฮา
เนี่ยกูว่าต้องมีสักตาที่กูต้องโชว์ให้มันเล่นหากูละไอ้เหี้ยไอ้กูโยนชิบหายเลยอันดับ5
งอนไป
2เกมติดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
君たちは俺が絶対に守るから。
มึงต้องจ่าย damage แบบนอนนันดิ
ได้ได้แบบนอนนั้นใช่ไหมได้กูจัดให้เลย
โอเคครับ เป็นไงบ้าง ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ